รู้ไหมที่ตลาดพรานนกอ่ะมีขนมไทยหายากที่บางอย่างเราอาจไม่เคยเห็นมาก่อน วันนี้เราพามารู้จัก ห้า ร้านรับขนมโบราณ บางร้านนี่เปิดมานานกว่า หกสิบ ปีแล้วนะ ร้านแรกข้าวเหนียวหน้ากอยจากร้านข้าวเหนียวสุภาพ
ทำมาสี่ห้าสิบปีแล้วนี่เรารุ่นที่สามเป็นสูตรโบราณค่ะเป็นสูตรโบราณที่เราทำมาแต่ดั้งเดิม
ร้านนี้มีกล้วยข้าวเม่าด้วยทุกคน เป็นสูตรของร้านนะพานกขนมไทยเลย
ข้าวเม่าตัวนี้นะคะ ผัดกับมะพร้าวขูดน้ำตาลปี๊บเอามาปั้นมาห่อกับกล้วยไข่
โอ้
แล้วก็ชุบแป้งค่ะ
ดูดิข้างในมีกล้วยไข่ด้วย นี่ทุกคนดูสิบรรดาของเชื่อมทั้งหลาย
นี่ก็คือผลไม้อ่ะ แล้วก็มาหั่นแล้วก็มาแช่น้ำปูน น้ำปูนใสให้มันเหนียว เออ
อืมนี่เลยทุกคนบัวลอยทับทิมกรอบสูตรโบราณ สี่สิบ ปีตลาดพานก
นานแล้วลูกประมาณจะหกสิบปีแล้ว
อ่ะน่ะเห็นไหม
มีแต่คนกินนานมากเลยนะ มันเป็นมันๆหวานๆของกะทิคุณพี่เขาเปิดร้านมาสามสิบกว่าปีแล้วนะการันตีความอร่อยเลย ทั้งห้าร้านอยู่ในตลาดพรานกล้วนๆเดินไม่กี่นาทีก็ครบ ถ้าชอบของหวานขนมไทยแท้ อย่าลืมแวะมาทานกันได้นะคะ